นี่ครับปลาทรายไปได้มาป้ายเหลืองบอกว่าเป็นปลาน้ำลึกจากจังหวัดระนองครับหรือเรียกอีกอย่างว่าเห็ดโคน
เขา
<laughs> มันเหมือนเห็ดตรงไหนวะเนี่ยแต่จากการซาวเสียงมาครับชาวเน็ตบอกให้ทอดขมิ้นนะครับแล้วก็ทำฉู่ฉี่อ้าวพี่ก้มไปจูบทำไมอ้าวก็เช็คกลิ่นนิดนึงล้างน้ำเอาเมือกเอาเกล็ดที่ติดตัวมันออกครับโรยเกลือขัดขัดถูถูตัวมันไปสปาเกลือทำความสะอาดซะหน่อยแล้วก็จับน้องอาบน้ำแต่งตัวเรียงใส่ตะแกรงครับแล้วก็เอาไปย่างจริงๆฉู่ฉี่เขาต้องเอาไปทอดใช่ไหมล่ะแต่ว่าฉันจะเอาไปย่างเพราะว่าฉันจะทำฉู่ฉี่แบบเกาหลีแต่ขั้นตอนนี้ฉันจะทำไข่ฝอยก่อนก็คือทอดไข่ให้มันเป็นแผ่นๆนะครับกระทะเดิมเตาเดิมเพิ่มเติมคือกะทิก็เคี่ยวไฟอ่อนไปสักพักให้กะทิมันแตกมันซะหน่อยระหว่างรอกะทิแตกมันนะฮะก็มาพับพับไข่แล้วก็ซอยมันไปเท่านี้เราก็จะได้ไข่ฝอยแล้วใช่ไหมล่ะ
มาเดี๋ยวจัดปลาให้มันสวยงามนะฮะแล้วกะทิของเราก็จะแตกมันพอดี
กะทิแตกมันดีก็เอาโคชูจังของเราเนี่ยมาใส่ก็บอกแล้วว่าจะเป็นฉู่ฉี่สไตล์เกาหลีตีๆมันไปให้กะทิกับโคชูจังเข้ากันปรุงรสเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลนิดนึงความเค็มเราเลือกเป็นน้ำมันหอยครับเพราะเราเป็นบุตรแห่งน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยทุกเมนูปลาเห็ดโคนที่เราย่างมาอย่างสวยงามครับราดไปเลยครับฉู่ฉี่สไตล์เกาหลีของเราแค่นี้ยังไม่พอนะครับเพิ่มความเกาหลีด้วยไข่ฝอยฮะ
คือมันเกาหลียังไงวะพี่
ไม่รู้คิดไม่ออกแล้วโรยสาหร่ายไปเนี่ยเกาหลีพอยังเราก็จะได้ปลาทรายขาวฉู่ฉี่สไตล์เกาหลี
มาซิมเบิงเป็นยังไงล่ะครับนี่เป็นอารมณ์แบบชูชีแต่ว่าเป็นชูชีแบบเกาหลีครับผมเลิศอยู่นะฮะนี่ เป็นปลาทรายขาวที่ย่างนะครับรับรองว่าไม่อ้วนนะกินได้แบบสบายใจกันเลยทีเดียว
แต่ในมือพี่รับรองว่าอ้วนแน่นอนขวดหนึ่งแม่งเกือบห้าร้อยแคลวันหนึ่งกินห้าหกขวดเอาอะไรไปผอมมันเนี่ย
ไปลองมาดูนะฮะ